ครับเพื่อนๆวันนี้ผมพามากินกระเพราพริกแห้งนะครับแถวพัทยานะครับนี่ป้าแกผัดด้วยรีราเด็ดสะเดานะครับที่ทีเด็ดของเขานะครับไข่ดาวทอดทีละสี่ฟองนะครับแล้วไม่ใช้น้ำมันนะใช้น้ำนะครับป้าเขาล้างกระทะนะครับเอ๊ะคล้ายๆพี่กะเพราทอดยาวเลยนะป้าล้างกระทะสองรอบเหมือนกันนะครับเทน้ำจากขวดโพลาริสแบบนี้ลงไปนะครับแล้วก็ขัดขัดถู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 ขัดขัดนะครับรอบที่สองแบบนี้นะครับนะครับก็ผ้ามาถูถูเอ๊ะถ้าเป็นตะเกียงอลาดินนี่ยักษ์ออกเลยนะป้าถูถูขัดขัดหลายรอบนะครับติดเตาแก๊สพืบแบบนี้ป้ากดสวิตช์นะครับตัวดูดพัดลมที่ประดิษฐ์ประดอยเองนะครับโอ้ยพัดลมฝั่งนู้นเริ่มทำงานป้ากระชอกน้ำมันลงไปนะครับกระเทียมนะครับลงไปหนึ่งช้อนนะครับผมสั่งกระเพราหอยแมงภู่นะครับป้ากระชอกให้เต็มถ้วยป้าบอกเอาหอยแมงภู่มันจะหมดอยู่แล้วเอาไปหมดเลยลูกจัดไปครับป้าแบบนี้ป้าก็มาผัดนะครับป้านะครับก็เทน้ำจากขวดโพลีรอบที่สองนะครับป้าบอกเดี๋ยวน้ำมันน้อยไปลูกอาจัดไปนะครับป้าก็กระชอกซอสฝาเขียวลงไปทีนี้ก็มาปรุงรสนะครับซีอิ๊วดำลงไปนะครับน้ำตาลหนึ่งช้อนนะครับผงโฟเส้นกระชอกตามลงไปรสดีใส่ลงไปน้ำมันหอยลงไปและที่ทีเด่นต้องเป็นพริกแห้งนะร้านป้าก็ใช้พริกแห้งนะเครื่องหมายการค้าป้านะครับผัดสักแป๊บหนึ่งนะครับก็ยกไปให้ตัวดูดพัดลมดูดนะครับโอ้ยมันเท่จริงๆนะเด็ดสะเดาป้าหยิบใบกระเพราจากหน้ารถนะครับกระชอกลงไปเพิ่มความหอมนะครับแล้วก็มาตักข้าวให้ผมนะครับป้าก็ผัดไปสักหน่อยนะครับป้ายกอีกแล้วยกใส่พัดลมอีกแล้วโอ้ยลีลาเฟี้ยวฟ้าวจริงนะแล้วก็มาตักนะครับใส่ให้ผมนะครับมันก็มีความหอมนะครับและขาดไม่ได้ไข่ดาวทอดน้ำของป้านะครับที่ที่เด็ดป่องฟันป้าถึงจะไม่ยาวมากแต่มาตรฐานมอกเลยนะครับโอ้โหมาตรฐานใหญ่ยักษ์จริงๆอยู่ในมือผมนะครับหอยแมลงภู่ผัดกะเพรางาบเข้าไปแบบนี้โอ้โหรสชาติดีตามด้วยไข่ออนเซ็นงาบแบบนี้โอ้ยมันเด็ดจริงๆครับนี่